สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับศูนย์ custom ของเรานะคะในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกนะคะแล้วก็การตรวจปล่อยได้วิธีการศุลกากรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณธนากรแสงพิทูรกรรมการสายงานบริการลูกค้าและกิจการสาขานะคะเป็นผู้มาตอบข้อสงสัยหรือข้อซักถามของเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณธนากรคะได้มีท่าน
อืม
ผู้สนใจนะคะได้ฝากคำถามมาที่เราว่าเขาเกิดเคสหนึ่งว่ากรณีของการสำแดงชื่อนะคะใน B/L ชื่อนำเข้าผิดพลาดผู้นำเข้าผิด
อืม อืม ครับ
นะคะทีเนี้ย มันจะต้องทำยังไงบ้างคะแล้วมันมีผลกระทบอะไรบ้างคะ
ครับกรณีที่สำแดงอย่างนี้นะครับถ้าที่ตามดูเอกสารเนี่ยนะครับถ้าที่เห็นภาพเนี่ยหมายความว่า
ค่ะ
consignee ที่เข้ามาจากทางสายเรือเป็นชื่อ
ค่ะ ค่ะ
A นะครับแต่บังเอิญผู้ประกอบการดันไปแจ้งเป็น Enter
ค่ะ Enter เป็น B
เป็น B อย่างนี้เป็นต้นผิดกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับทางสายเรือเองเนี่ยนะจะไม่ค่อยแก้ให้
ค่ะ
นะครับปกติต้องอาเกละเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
แต่ถ้าเรายืนยันว่าเราจะแก้เป็น B
ถ้าแก้เป็น B ไปเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วทางสายเรือเนี่ยจะต้องให้ทางผู้ประกอบการนะครับแจ้งกับทางต่างประเทศให้ต่างประเทศเป็นคนสั่งมากับทางสายเรือในการแก้ไข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่บางเอเย่นก็ไม่สนใจ
ค่ะ
นะครับใช้ตามไหนมาก็ไม่แก้บางเอเย่นก็แก้ให้ตามที่คุณต้องการเหมือนกันบอกไม่รู้ถ้าคุณจะแก้ก็แก้แต่แล้วคุณต้องดูแต่ละเอเย่นไม่เหมือนกัน
แก้ให้ ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
นะครับว่าถ้าเกิดบังเอิญแก้มาแล้วเนี่ยซึ่งมันถูกก็โชคดีไป
อ่า
แต่บังเอิญแก้แล้ว
แก้แล้วผิด
มันผิดมันไม่ใช่นะบางครั้ง
ทีนี้เรื่องยาวเลย
ยาวแต่นี่แก้ปุ๊บเป็นชื่อบริษัทไหนบริษัทดังถ้าเป็นบริษัทยังมีตัวตนอยู่
ใช่ ค่ะ
ยังทำกิจการอยู่ก็ยังโชคดียังทำง่ายใช่ไหมถ้าไปเจอแก้เสร็จปุ๊บเป็นบริษัทที่
ค่ะ อ่า ไม่มีตัวตน
ยกเลิกกิจการไปแล้ว <laughs> ปิดกิจการไปแล้วหรือบริษัทในเครือแต่ปิดกิจการไปแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะคู่ไอ้บริษัทก็ต่างนิติบุคคลกันนะอาจจะบริษัทในเครือกันอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจจะมีความผิดพลาดได้ก็มีอย่างนี้ก็มีก็เคยเกิดเคสนะนี่ถามว่าเกิดแล้วจะแก้ยังไงอย่างนี้มีทางเดียวนะครับคุณต้องไปขอทำคำร้องนะคัดแก้ไขต่างๆนะครับในการแจ้งความว่ามันผิดพลาดอย่างไรแล้วก็ไปขอคัดทะเบียนถ้าเกิดมันทะเบียนนั้นบังเอิญว่าเขายกเลิกไปแล้ว
ค่ะ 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 อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทะเบียนไปขอคัดทะเบียนบริษัทขอคัดทะเบียนหนังสือรับรอง
รับรองของบริษัท
ว่ายังมีตัวตนอยู่ไหม
ยกเลิกไปหรือยังเป็นใครเป็นมีอำนาจไหม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทยกเลิกแล้วในระบบของตัวของกรมพัฒนาธุรกิจเขาจะบอกบริษัทนี้ยกเลิกแล้ว
แล้วสมมุติว่ากรณีที่เราแจ้งเป็น B แต่ปรากฏว่า A กับ B เนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลยแล้วเขาจะยอมให้เราคัดไหม
อันนี้เราก็ต้องไปคุยกันแหละเราต้องแจ้งความเข้าไปนะแล้วคุณต้องไปหา
<laughs> สมมุติว่าเขาเป็น A มาแต่เราก็ไม่รู้เราเอาเป็น B แต่ A กับ B เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ไม่ได้รู้จักกันเลย
ก็ต้องคุยเขาว่ามันผิดพลาดยังไงก็ต้องไปชี้แจงเขาทำความเข้าใจ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมเลยอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปคุยกับต่างประเทศละนะฮะต่างประเทศทำอเมนแก้ไขมาให้ว่าตรงนี้มันผิดพลาด
อืม ค่ะ ค่ะ
แก้ไขชุดนี้แต่บังเอิญมันเป็นมันถ้ามันยังไม่ตรวจปล่อยมันก็ง่าย
ค่ะ
นะแต่บังเอิญมันตรวจปล่อยไปแล้วพบเจ้าที่แล้วอันนี้คือความลำบาก นะครับเจ้าที่ก็ต้องการเอกสารมาตรงนั้นแต่เราก็ต้องมาชี้แจงอะนะครับว่ามันเป็นของสิ่งที่ไม่ถูกต้องผิดพลาดยังไงนะครับเราก็ต้องหาหลักฐานมาให้ได้ว่าบริษัทนี้คัดยังไงถ้าคัดอย่างนั้นไม่ได้เราก็ต้องใช้อำนาจของ
อืม ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
ทนายนะฮะอาศัยทนายที่มีหน้าที่ในการสามารถคัดอะไรต่างๆได้นะอย่างเงี้ยไปช่วยคัดออกมาให้เรา
อืม อา
นะนี่ทางออกนะครับนะ <laughs> แต่เขาจะยอมจะผิดหรือเปล่าต้องถามทนายทนายบางทนายเขาก็ยอมทำบางทนายก็ทำให้ไม่ได้ว่า
ค่ะค่ะ ใช่ๆมันไม่ถูก
ไปละเมิดสิทธิของเขาหรือไม่อย่างเงี้ยก็ต้องกำลังดูด้วย
ข่าวใช่ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้อันตรายอันนี้ต้องระวังดีๆนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ
และ ระยะเวลาในการดำเนินการเนี่ย
โอ้โห
ประมาณได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไร
ถ้าเอกสารครบถ้วนนะมันก็ไม่นานนะอย่างน้อยก็
คำว่าไม่นานนี่คือ
4-5 วันเหมือนกันนะในการพิจารณาอะไรต่างๆของเจ้าที่ต้องตรวจสอบเอกสารต่างๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้านานนี่มีเป็นเดือนเลยเหมือนกัน
โอ้โฮค่ะ
นะครับกว่าที่จะค้นเอกสารตัวตนอยู่ที่ไหนอย่างไรติดตามคนมอบหน้ายังไงโอ้นี่คือปัญหาเยอะมาก
ใช่ ค่ะ
นั้นจึงฝากไว้ว่าทางดีสุดคือระมัดระวังนะครับว่าชื่อ consignee ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปเปลี่ยนมัน
อย่าไปแก้ของเขา
นะไปแกล้งเขาต้องถามชัดเจนว่าชื่อใครอย่างไรนะครับหรือว่าบางครั้ง
อา อา อืม
อาจจะมีการ ไปถูกไปมือไปโดนคอมพิวเตอร์อะไรเราไม่รู้อะนะมันอาจจะเกิดขึ้นได้กับผู้ปฏิบัติงานนะผู้ปฏิบัติงานอาจจะเขาก็เขียนมาแล้วบริษัท
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
A ถูกต้องแล้วแหละแต่จะไปใส่ B ได้ยังไงอย่างเงี้ยอาจจะมือไปโดนอันนี้
อาจจะ Error นิดหนึ่งอา
error เยอะนะ
เออ <chuckles>
ไม่ใช่นิดนะเพราะจาก A เป็น B มันก็เขียนคนละแบบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะผิดพลาดไปได้แต่มันก็เคยมีคนก็เคยเกิดเคสเหมือนกัน
อา อ๋อค่ะ
นะที่ถามมาอย่างนี้นะครับตามที่ถามมาเนี่ยก็มีเคสแต่นี่ก็แก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ อา อืม
นะครับ
แล้วต้องไปทำคือไปทำชุดบีไปทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
นี่ครับต้องทำไปแก้ไขกับทาง amend แก้ชุบบีต่างๆขึ้นมา
อืมค่ะ ค่ะแล้วอันนี้มันมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ก็มีค่าปงค่าปรับนะครับกับกรมศุลกากรก็มีอยู่แล้ว
อืม ค่าปรับศุลกากร
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการก็มีอยู่แล้วค่าปรับ
ก็ประมาณหนึ่ง ค่าเสียเวลา
เสียเวลานี่สำคัญ
แต่เจ้าที่ศุลกากรเขาแก้ให้เราเนาะ
แก้ครับถ้ามีหลักฐานชัดเจน
ค่ะอา
นะครับแต่แก้นานกว่าจะแก้ให้นะครับก็ต้อง
มันก็จะไปโดนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแทน
ค่าใช้จ่ายเยอะถ้าเป็นตู้เย็นมีหลายตู้
ค่ะ
นะครับผมจะเจอค่า rent ค่า demurrage ใช่ไหมครับถ้าไปเจอเอเย่นบางเอเย่นที่คิดค่าใช้จ่ายแบบทวีคูณขึ้นมาเงี้ย
ใช่อา ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีตู้เดียวก็ยังโอเคเป็น LCL ก็ยังง่าย
อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเป็นมาล็อตใหญ่ๆแบบ20
ใช่ไหมยังรอรับได้
ตู้นี่
โอ้มาแค่3ตู้ก็ร้องไห้แล้วครับไม่ต้องมาถึง20ตู้นะครับอันนี้ก็ให้ระวังไว้นะครับก็ฝากไว้นะครับแต่ประเด็นพวกนี้
<chuckles> เออ อา ค่ะ ค่ะ
นะการแก้ไขอะไรก็ ต้องปรึกษาหรือต้องดูเคสเป็นเคสอะว่าคุณผิดยังไงอย่างนี้แต่แนวทางอย่างเงี้ยนะครับให้เห็นภาพกว้างๆว่าอย่างน้อยคุณต้องแจ้งความต้องไปหาความสัมพันธ์ของแต่ละบุคคลเข้ามาแต่ไม่ได้ก็ต้องไปหาทนายที่สามารถคัดได้ไหมอะไรได้ไหมต้องหาทางออกนะครับถ้าไปเสียเวลาคิดเสียเวลา
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามต่างๆมันก็จะเสียเวลาเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
ก็ทางที่ดีก็ตรวจสอบก่อนที่จะ enter BL ดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
ทบทวนให้ดีว่ามันถูกหรือเปล่านะคะหรือจะแก้อะไรก็ดูอีกทีดูให้ดีๆนะคะสำหรับวันนี้ท่านที่ฝากคำถามไว้ก็คงได้รับคำตอบที่พอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณธนากรแสงพิทูรเป็นอย่างมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับของเรา
ถ้ากรณีท่านใดที่สนใจนะคะสอบถามหรือว่ามีข้อเสนอแนะสามารถนะคะติดต่อหรือฝากข้อคิดเห็นไว้ที่ได้ด้านล่างของคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้าน logistics ของ VServe Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับ logistics กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับ logistics ของเราได้ที่นี่ VServe Logistics Skill Channel ค่ะ